สวัสดีเช้าวันที่ 14 วันพุธเนาะมื้อนี้ <laughs> ออกกำลังกายคือเก่าพี่น้อง ออกกำลังกายเหมือนเดิม ออกกำลังกายคือเก่าพี่น้อง โอ้ยแล่นมาเมื่อกี้ รองเท้าข้อยหลุด <laughs> เห็นบ่ รองเท้าข้อยหลุด สิได้ทากาวใหม่ กินน้ำก่อน มดมาแต่ไส มดมาจากไหน มดอันแดงตัวใหญ่ๆพี่น้อง เดี๋ยวมันกัดเนาะ ว่าสิจัดระเบียบร่างกายได้ เล่นลูกกลิ้งพี่น้อง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 บ่เห็นเจ้าของ 15 16 17 18 19 นอนไปเลย 20 21 คือสิปวดไหล่เนาะพี่น้อง ยกของหนักหลาย 22 23 24 25 26 สงสัยไหล่มันอันเข็ด 27 28 จักเล่นลูกกลิ้งผิดท่าก็บ่จัก 29 30 31 32 33 34 35 36 อุ้ย 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 โอ้ย เป็นซี่เจ็บๆไหล่จั่งใดดอก มื้อนี้อันสนามฟุตซอลบ่มีไผมาพี่น้อง เราก็มาเล่นอยู่นี่ล่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 พอแค่นี้ล่ะครับพี่น้อง แล้วพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะครับ สวัสดีครับ